มานี่ก็มารีวิวอะไหล่แต่งกันครับ ตัวนี้ก็ เป็น ชุดทดนะครับของเรา สั่งทำให้มันเป็น ของตัวเราเองครับ ก็จะเป็นตัว ทด สำหรับชุดแต่งของพวกเรานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่700 บาทนะครับ ครับผมทดแต่ตัวนี้นะครับของผม ส่วน ชุดนี้ก็จะเป็นคอสปริงนะครับคอสปริง ชุดนี้ก็ 3,000 ครับ คอสปริงชุดทั้งชุดนี้ก็ 3,000 นะครับ ส่วนมูเล่นะครับ ตัวนี้เป็นมูเล่ร่องคู่นะครับ นี่เป็นงานตัดต่อนะครับ ไม่ใช่งานหล่อนะครับ ตัวนี้เป็นงานตัดต่อทั้งหมดครับ ตัวนี้ของ105ของเราก็จะได้ทั้งชุดเลยครับ ทั้งครบเซตไปเลยครับ ก็ลุกได้ลูกกิ้งด้วยครับ แล้วก็ได้มูเล่ตัวนี้ แล้วก็ได้มูเล่ตัวนี้3ตัวนะครับ3ตัวแบบนี้เลยครับ คือของทีมงานเราก็คือจะไม่ได้แปลง ครับ คือผมเคยเห็นลูกค้าสั่งของ เจ้าอื่นนะครับ ผมเคยไปใส่ให้นะครับ เขาทำลูกกิ้งมา มันต้องได้แปลงขานี่ครับ ก็คือ ถ้าลูกค้าท่านใดสั่งไปนะครับ แล้ว ไม่รู้ว่าจะดัดแปลงยังไงก็จะใส่ไม่ได้ครับ ก็คือมันจะทำยากหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เราแปลงให้เบ็ดเสร็จนะครับ ก็จะใส่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องดัดแปลง ใดๆทั้งสิ้นในตัวรถนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถนะครับ ก็คือเราทำไปมันจะใส่ได้เป๊ะเลยครับ ตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้เป็น ของ70นะครับ70ตัวนี้เป็นของเพลาใหญ่นะครับ เพลาใหญ่นี่ก็คือหมายความว่า มันจะเป็นรูนี่ครับ นี่ครับรูเพลาตรงนี้ครับ นี่ครับเพลาใหญ่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเพลาใหญ่ แต่ถ้าเพลาเล็กก้านตรงนี้มันจะเล็กนะครับ ก้านนี้ก็จะเล็กด้วยนี้ก็จะเล็กด้วย แต่เพลาใหญ่นี้ก็คือสเปคนี้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ถ้าเทียบกันกับตัวร่องเล็กนะครับ ตัวเพลาเล็กนะครับ ตัวเพลาเล็กมันจะต้องแปลงขาลูกรอกนะครับ ขาลูกรอกตรงนี้นะครับ แปลงขยับเข้ามาให้มันอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ตัวนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ คือไม่ต้องแปลงนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ครับ ตัวนี้ ส่วนราคาก็ มัน ผันผวนนะครับมันขึ้นลงตามราคาอะไรนะครับที่เราเอามาทำนะครับ เราไม่ได้สต็อกของไว้เยอะนะครับ เราก็ทำตามลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งถึงจะทำนะครับไม่ได้ทำไว้นะครับ เพราะว่ามันมีต้นทุนนะครับ เราต้องเบิกศูนย์ตัวนี้นะครับเบิกศูนย์ แล้วก็มาตัดเชื่อมให้ลูกค้านะครับ แต่ตัวนี้ต้องใช้ตัวเดิมลูกค้านะครับมาเทิร์นเอานะครับราคานี้ แต่มันจะมีราคา งานหล่อนะครับ 7,500 นะครับ ได้ครบเซตเหมือนกันเลยครับแบบนี้นะครับ งานหล่อนะครับ 7,500 จะได้ครบ ทั้ง3ตัวเลยครับได้ทั้งมูเล่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ลูกกลิ้งนะครับ นี่ครับ นี่คือลูกกลิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ได้เลยนะครับ ก็ ที่ต้องใช้ตัวเดิมก็จะมี น็อตขันตัวนี้ครับ ที่ถอดออกจากตัวเดิมครับก็เอามาขันได้เลยนะครับ อันนี้ใส่เป็นลูกปืน2ตัวไปแล้วครับ ส่วนตัวนี้ ตัวล่างนะครับมันก็จะมีบูทรองนะครับ นี่ครับบูทรอง ต้องลองตรงนี้นะครับ นี่ครับต้องลอง ตรงนี้ครับเพื่อให้ ร่องมูเล่ทั้ง2ตัวมันตรงกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่อย่างนี้ครับนี่ครับ ถ้าไม่ลองตรงนี้นะครับ มันก็จะ ยังไงล่ะ มูเล่ตัวนี้มันก็จะขยับไปด้านในอย่างนี้ครับมันก็จะไม่ตรงกันนะครับ สายพานมันก็จะเอียงนะครับ เราจึงทำตัวนี้ลองมาครับ เพื่อให้ร่องมันขยับมาตรงกันนะครับเพราะว่าเราทำร่องตัวนี้ใหม่นะครับ ให้มันพอดีกับสเปคขาลูกรอกที่ อยู่กับตัวรถนะครับเพื่อไม่ให้มันชนนะครับ ถ้าเรามาแปะเลย ไม่ได้นะครับแปะตัวเดิมเลยไม่ได้ ถ้าแปะตัวเดิมคือติดขาลูกรอกนะครับไม่ได้นะครับแนะนำ ลูกค้าที่จะเอาไปทำเองนะครับ คือมันไม่ได้ครับมันต้องทำใหม่ทั้งตัวนี้เลยครับทั้งสองร่องเลยครับ จะทำแค่ร่องเดียวไม่ได้นะครับ ต้องทำใหม่สองร่องนะครับ ครับสำหรับอะไหล่แต่งก็ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับที่ผมใช้กันครับ ครับ ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากไว้เป็นความรู้นะครับสำหรับใครที่จะแต่งนะครับ ครับขอบคุณครับ